ครับพอดีวันนี้เราเดินทางมาที่เขาใหญ่ในระหว่าง การขับรถนะครับทำให้ใส้ตะเกียงขาด เวลาใช้แล้วจะเป็นแบบนี้ครับ จะยุ่ย เป็นดิน เราก็เลยจะมาเปลี่ยนไส้ ตะเกียง มีทั้ง ไส้เทียมกับไส้แท้ครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่คือ ไส้เทียมแต่มันก็ใช้ทดแทนกันได้ครับผม มันจะมีสภาพแบบถุงกาแฟนี่นะครับ แล้วก็มัดอันนี้คือ ไส้แท้ ก็ราคาแพงกว่าประมาณ เกือบ5 เท่า 6 เท่า นี่ก็จะเขียนคำว่า โคแมน มันจะมีรูปทรงที่ อ้วน แต่นี่จะเป็นรูปทรงที่ยาว เพื่อความถูกผมก็จะใช้ไส้เทียม มัดครับ โดยใช้วิธี มัดตรงตะเปาะนี่ครับ แล้วก็นี่เห็นขมเหลาโดนดำละ มัดให้แน่น มัดอีกเปาะหนึ่ง แล้วก็มาจัดทรง ให้ได้ครับ หลังจากนั้นก็มาใช้กรรไกร ตัด ปลายที่เหลือ ขั้นตอนนี้เราก็มา ปั๊มลมให้รู้สึกว่า ตึงมือครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ คืนนี้เราจะใช้ตะเกียง ไว้จุดเป็นเพื่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมใช้ ไฟแบต หนึ่งคืนก็เกือบหมดแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็มาเผาไส้ครับ เผาไส้ แล้วก็จะค่อยๆดำ นี่ครับสภาพ จะค่อยๆดำ ปึ๊บปึ๊บ นั่น ก็จะได้ที่ครับนี่เลยนี่เลย หลังจากที่เราไหม้แบบนี้แล้วปุ๊บเราไปห้ามไปจับไส้มันนะครับเนื่องจากว่าจะมีความเปราะ ขาดง่าย นั่นครับ นี่คือกลางวัน ถ้าเป็นกลางคืนก็สว่างครับ หลังจากนั้นเราก็ให้เรามา ปั๊มลมอีกรอบหนึ่ง ในระหว่างที่เราเผาครั้งแรกมันอาจจะใช้ ความดันน้ำมันเยอะครับ ได้ที่แล้วครับผม โคแมน 286A ครับ